สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหมี่จะมา review นะคะ first impression นะคะของ Sulwhasoo นั่นเอง ตามที่หมี่สัญญากับทุกคนไว้นะคะติดตามชมได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า cushion ตัวนี้จะเป็นยังไงนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาดูเคลมดีกว่านะคะว่าเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าใช้เทคโนโลยีฟิล์มโพลิเมอร์นะคะ ให้ความเนียน แนบเนียนสนิทกว่า primer ทั่วไปนะคะ ไม่ทำให้หน้าหนักปกปิดติดทน และผิวผ่องใสยาวนาน 12 ชั่วโมงเลยนะคะ เขาเคลมไว้ว่า 12 ชั่วโมง ซึ่งตัวนี้น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าใช้เทคโนโลยีพิเศษ Inner Dispersion นะคะ ก็คือ เทคโนโลยีที่ทำให้กลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะของ Sulwhasoo เนี่ยช่วยให้เกลี่ยง่ายนะคะ สวยเนียนเรียบนะคะ เหมือนสีน้ำนะคะ ติดทนนานนะคะ และก็อย่างสุดท้ายคือมี 3 คุณสมบัติเด่นนะคะ บอกว่า 1 เนี่ยมี sunscreen whitening แล้วก็ wrinkle correction ด้วยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมนะคะของ อะดีโนซีนนะคะ น้ำมันสกัดจากเมล็ดแอปริคอตนะคะ ป้องกันการเสื่อมสลายของคอลลาเจนเพื่อผิวกระชับเรียบเนียนนะคะ โอ้เคลมแต่ละอันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก็นี่นะคะก็นี่กดทับไปค่ะ เขาบอกว่าให้ทำอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ Product อาจจะเยอะไปนิดนึงครั้งแรกผมไม่เคยใช้ บีบี Cushion เลย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
I eat my dinner in my bathtub, then I go to sex clubs, watching freaky people getting it.
ครั้งแรกนะคะ รู้สึกว่ามันฉ่ำค่ะแบบเหมือนกับว่าทำให้ผิวเรา ไม่แห้งตึงเลยนะคะ ก็คือเหมือนเติมความชุ่มชื้นให้ผิวไปในตัวด้วย ถ้าจะเห็นในกล้องนะคะ จะรู้ว่าหมีหน้าวอกมาก แต่หน้าวอกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรา bronzer ได้เนาะทำให้มัน ดูไม่ขาวเกินไปนะคะ
It doesn't make me nervous, if anything.
นี่นะคะ จะเป็นครึ่งหน้าเนาะที่เนี่ย เดี๋ยว เนี่ยค่ะ คือปกปิดดีไหม ถ้าหมีว่า บีบี Cushion เนี่ยจะไม่เหมาะกับคนที่มีสิวแบบสิวเม็ดใหญ่หรือสิวเหินค่ะ เพราะว่าถ้าเทียบกับ foundation แล้วอะ cushion มันปกปิดได้ไม่เท่าหรอกค่ะ แต่ว่ามันต้องคนผิวดีจริงๆนะคะ คืออย่างหมีเนี่ยจะยังมีรอยกระรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็ยังเห็นนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่ามีอย่างที่หมีเคยบอกไปว่าหมีเนี่ยเป็นคน ไม่ได้ต้องการจะปิดรอยกระหมีอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ
And I'm restless, yeah, I've been around and I've seen it all. I get home, I got the munchies, binge All my Twinkies, throw up in the tub, then I go.
ดูในกล้องนะคะจะรู้ว่าหน้าหมี่เนี่ยวอกกับคอมากแต่ว่าของจริงนี่ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ หน้าเรากับคอเราเนี่ยสองสีเนาะเดี๋ยวคนเขาจะรู้แบบเฮ้ย ทำไมอะไร เราก็ แปะลงมาที่คอด้วยนะคะ คอเรากับหน้าเราจะได้เป็นสีเดียวกันนะคะ อ่ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะก็คือ หมี่เนี่ยลงไปชั้นเดียวนะคะไม่ได้ย้ำอะไรก็อะไรที่มันเหลือบนพัฟเนี่ยหมี่ก็มากดทับไปเรื่อยๆนะคะก็จะเห็นนะคะว่า มันก็ยังจะมีรอยกระของหมี่อยู่ไม่ได้ปกปิดแบบ เนียนกิ๊บนะคะแต่ว่าให้ความรู้สึกดีไหมความรู้สึกดีนะคะก็คือชอบอย่างหนึ่งของ Sulwhasoo เนี่ยก็คือเวลาลงไปแล้วเนี่ยดูสิว่ามันแบบเหมือนกับมันจะมีไฮไลท์ขึ้นให้เลยค่ะส่วนจมูกส่วนหน้าผากส่วนโหนกแก้มนะคะ ก็คือถ้าลงตัวนี้แล้วเนี่ยหมีว่าไม่ต้องลง highlighter แล้วเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งฉ่ำวาวคือหน้าเราเป็นคนมันอยู่แล้วนะคะแล้วหมีว่า product พวก cushion พวกนี้ค่ะคือ มีคนเคยถามนะคะว่าทำยังไงไม่ให้หน้ามันคือไอ้พวกเนี้ยอย่างที่รู้อยู่ว่าเกาหลีสาวเกาหลีเขาผิวดีอยู่แล้วแล้วอากาศเขาเย็นนะคะคือถ้าไปอยู่ประเทศเขาเนี่ยก็จะกำลังวาวพอดีไม่เยิ้มแต่บ้านเราเนี่ยอากาศร้อนมากร้อนมากที่สุดถ้าแนะนำว่าจะใช้ cushion เนี่ยก็พยายามอย่าไปออกแดดเยอะมากนะคะพยายามอยู่ในร่มพยายามอยู่ที่มีแอร์นะคะมันจะได้ช่วยไม่ให้หน้าเราเนี่ยละลาย แล้วถ้าใครชอบหน้าฉ่ำๆสไตล์เกาหลีอยู่แล้วหมีว่าก็น่าจะชอบตัวนี้นะคะแต่อย่างหมีเนี่ยก็ ไม่ชอบหน้ามันแต่ก็ไม่ได้ชอบให้หน้าแห้งสนิทเกินไปเพราะว่าถ้า matte สนิทเนี่ยจะทำให้หน้าเราดูแก่นะคะนี่ก็เป็นอีก product หนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากแต่เดี๋ยวหมีไปแต่งหน้าทั้งหมดนะคะแล้วเดี๋ยวมาบอกกันค่ะว่าเป็นยังไง โอเคค่ะหมีไปแต่งหน้ากลับมาแล้วนะคะนี่นะคะก็คือ finish look นะคะหน้าที่หมีแต่งก็ เนี่ยค่ะเท่าที่เห็นนะคะคือหน้าเนี่ยตัวจริงนะมันจะไม่ได้แบบ matte มากแล้วคือหมีชอบตรงที่มันมีแบบ ไฮไลท์เหมือนกับว่าไฮไลท์ของคือเนื้อ product ของ Sulwhasoo ค่ะมันขึ้นไฮไลท์ให้เลยค่ะคือตรงนี้ตรงจมูกนะคะตรงหน้าผากแล้วก็ตรงคางนะคะโหนกแก้มหน้าผากคางคือมันขึ้นให้หมดเลยค่ะ ชอบไหมชอบนะคะคือเพราะอย่างไรเพราะว่ามันประหยัดเวลาในการแต่งหน้าเยอะมากอย่างที่สองนะคะที่หมีรู้สึกนะคะก็ปกปิดได้ดีนะคะในระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่สามารถสู้พวก foundation ที่พวกเราใช้เป็นประจำได้นะคะถ้าใครมีสิวที่ใหญ่มากหรือแผลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์โปะทับอีกทีนะคะรู้สึกตอนที่มันลงรู้สึกว่ามันเย็นนะคะคือแบบ product มันทำให้รู้สึกหน้าเราเย็นคือไม่ร้อนคือจะต่างจากเวลา foundation ที่เราลงค่ะคือ foundation ที่เราลงไปธรรมดาคือวนไปเรื่อยมันก็จะแบบอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่พอ Sulwhasoo เนี่ยพอหมี่โปะทับหน้าลงไปเนี่ยรู้สึกว่าแบบหน้าเย็นนะไม่ทำให้ร้อนนะคะ ตัวเนี้ยก็ชอบมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะที่บอกไปก็คือตัวเนี้ยค่ะกันแดดด้วยแต่ว่าคือพอดีหมี่เป็นคนติดทากันแดดมาก คือจะไม่ออกจากบ้านคืออีเวนอยู่ถึงแม้ว่าอยู่ในบ้านนะคะหมี่ก็จะยังทากันแดดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีกันแดดอยู่แล้วในตัวนะคะ ก็ SPF 50 นะคะ PA บวกบวกบวกด้วยเนี่ยก็ถ้าใครนะคะ ลืมทากันแดดหรือว่า ไม่อยากทาคือไม่อยากมี Product อยู่บนหน้าเราหลายชั้นเนาะเราก็หมี่ก็แนะนำตัวนี้ได้เลย 50 PA บวกบวกนะคะ ถือว่าเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ จากที่เห็นก็คือเป็นกระปุกใช่ไหมคะ กระปุกเดียว มี ไอ้นี่พร้อม มีพัฟพร้อม มี Product พร้อมนะคะ ก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่เลยนะคะ ไม่เหมือนกับพวก Foundation นะคะ ที่เราจะต้องพกแปรงหรือว่าพกขวดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสะดวกมากเลยนะคะ คือก่อนที่หมี่มาทำอันเนี้ย review เนี้ยคือหมี่เนี่ยไปทำนู่นทำนี่มาในบ้านแล้วทีเนี้ยรู้สึกร้อนแล้วคือรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยไม่ได้แห้งสนิทคือแนะนำนะคะ ถ้าจะใช้ product ตัวเนี้ยแนะนำให้อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันทำให้เหงื่อออกนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าแรกๆเนี่ยหมี่รู้สึกว่า Product เนี่ยมันยังไม่เซ็ตหน้านะคะ มันเลยเหมือนกับว่าเป็น ไม่เนียนทับเข้าไปในผิวอะค่ะ คือแนะนำเนาะก็อย่าไปทำอะไรมาที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยหน้าร้อนเนาะแล้วก็เหงื่อแตกเดี๋ยว Product มันจะแยกมาเป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครหน้ามันนะคะหมี่แนะนำให้เซตแป้งเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเยิ้มชัวร์ๆเยิ้มแน่ๆ ขนาดหมี่นั่งแต่งหน้าไปเมื่อกี้คือมีเปิดแอร์อยู่ก็เปิดแล้วแบบยังรู้สึกแบบทำไมหน้าเหมือนจะเยิ้มนิดนึง แต่ก็ นะคะที่หมี่จะทำให้มันไม่วอกเนี่ยหมี่ก็ใช้ bronzer ลงนะคะ ให้ทั่วๆหน้านะคะ เพื่อมันจะได้ไม่วอกเกินไปนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะ คือถ้าไปเรื่อยๆเนี่ย Product เนี่ยมันจะค่อยๆเซตตัวลงกับผิวหน้านะคะ คือใจเย็นๆอย่าไปรีบร้อน เพราะว่าอย่างที่บอก Product เนี่ยมันฉ่ำนะคะ มันจะไม่เหมือน Foundation ที่เวลาเราทา buff เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะซึมไปกับหน้านะคะ อันนี้ต้องแบบรอให้มันอันนี้นิดนึง แล้วค่อยลงแป้งนะคะ เพื่อที่จะได้ Product ที่อยู่บนหน้าเราเรียบเนียนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ Product ตัวนี้นะคะ ถือว่าชอบไหมชอบนะคะ เพราะว่ามันปกปิดได้ดี มันมีกันแดดนะคะ มันสามารถพกพาได้ แล้วมันเนี่ยก็ทำให้ดูหน้าเนี่ยไม่แห้งนะคะทำให้ดูหน้ามีอมน้ำนะคะ ฉ่ำวาวนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบแต่งสไตล์ผิวสาวเกาหลีนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็น first impression ของหมี่นะคะหมี่ก็ยังไม่สามารถตัดสินใจเป๊ะได้ว่ามันจะเยิ้มตอนเท่าไหร่ มันจะคุมมันไม่คุมมันนะคะ แต่เชื่อว่าทุกคนก็รู้นะคะว่า บีบี Cushion เนี่ยหน้าเนี่ยจะไม่ได้คุมมันนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะคะ กับถึงผิวธรรมดานะคะ แต่อย่างผิวมันแบบเรา เราก็ใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะคะว่า Product เนี่ยอาจจะอยู่ติดนานไม่เท่ากับคนที่ผิวแห้งนะคะ ก็ใช้วิธีซับหน้าเอานะคะ หรือไม่ก็โปะแป้งทับไปนะคะ เพื่อที่ให้อยู่นาน แล้วก็อย่างที่สำคัญนะคะ อย่าออกไปข้างนอกนะคะ ที่มีแดดร้อนๆเพราะไม่งั้นเนี่ยหน้ามันจะเยิ้มมากนะคะ ก็วันนี้หมี่มีแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
And I drank up all my money.